เอาแล้วผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมเดี๋ยวคลิปนี้ ภารกิจต่อไปก็คือ ไปเอาปูนนะไปเอาปูนมาหยอดนะผมไปเอาปูนมาหยอดร่องตรงบริเวณนี้ครับผมเดี๋ยว เอารถปูนออกมาก่อนเลยนะผมเอารถปูนออกมาก่อนเลยละกันนะผมอันดับแรกนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อปูนกันด้วยนะเพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลจากเหมืองนะครับไปเดี๋ยวเราขี่รถมากันเลย โอ้ป้ายวูนบูนโอ้โหเหมือนแรงครับผมเหมือนแรงอ่ะ <laughs> เหมือนแรงมากนะครับแต่ว่ามันวิ่งโคตรช้านะผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปเรียกโอ้ยเกือบหลบไม่ทัน เดี๋ยวเราจะไปที่เหมืองก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะไปที่เหมืองก่อนแล้วกันนะไปตรงไปเลย เดี๋ยวรถเครนคันนี้ก็ได้เอาไปครับผมก็งานที่เราทำเสร็จไปเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับแหมคลิปที่แล้วไม่มีเสียงอีกแล้ว โอ้โห ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะมันอัดไปเรื่อยๆครับผมมันก็ มันอยากมีมันก็มีมันไม่อยากมีมันก็ไม่มีอ่ะโอ้โห ผมวิ่งแค่50มันกินมันเอาเงินไป44 บาท โอ้โหบ้าวอจริงเลย เดียวโอเคครับผม หน้างานเราสามารถทะลุเหมืองได้นะ ทะลุเหมืองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อปูนอยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับซื้อปูนก่อนนะซื้อปูนก่อน โอเคปูนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะผมเบรกเอียกตึงโอ้ยตายแล้ว ถอยหน่อยถอยหน่อยเอียกโอเคครับผมแล้วก็กดซื้อไปเลยนะครับเรียบร้อย ชิวๆสบายๆนะผม เตอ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 รอมเต็มผมโอ้มีทรายด้วยนะรออะไรเนี่ย น่าจะรอผสมปูนมั้ง นะครับผมรอผสมปูนนะครับ โอเคเร็วๆหน่อยดิพี่เร็วๆหน่อยโอเคเรียบร้อยผมไปเราไปเลยผมนี่ครับผมออกไปตรงนี้ก็ถึงหน้างานแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้รถส่งปูนนะเราจะเอาไอ้รถไอ้นี้ล่ำเลยครับผม <laughs> ไม่ใช้รถส่งปูนนะเอาไอ้นี้ล่ำเลยเอารถปูนอ่ะถอยเทไปเลยครับผม รถปูนถอยเทไปเลยนะครับไม่ต้อง ทำให้มันเสียเวลานะครับ <laughs> ดีจะตาย แววโหโคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ วีบดีบครับผมดีบ ใส่เปี้ยงโอ้โห แหมสุดยอดมากเลย <laughs> วิ่งโคตรไวนะผมโอเคผมเดี๋ยวเรากลับรถแป๊บหนึ่งครับผม กลับรถแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเบรกเอียกโอเคถอย โอ้โห โอเคมาถอยมาถอยมา ชนเดี๋ยวบอกชนเดี๋ยวบอกโอเคถอยมาถอยมา โอเคเบรกโอเคแล้วก็เปิด ตัวไอ้นี้ นะผมเราก็เปิดเดี๋ยวถอยมาใหม่ ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะผมมันก็ยากกว่ารถส่งปูนอ่ะ ครับปั๊บเนี่ยผมแล้วก็ปล่อยมันไหลลงไปเลยนะผมปล่อยมันไหลลงไปเลย นะครับก็ปูนหยอดท่อให้มันแข็งแรงนะผม ก็ไหลลงไปเลยนะผมไหลลงไปเลย ตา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  โอเคเอาให้มันเต็มนู่นแหละครับผมเอาจนกว่ามันจะเต็มนู่นแหละ แม่หยอดปูนชิวๆครับผมหยอดปูนชิวๆ โอ้ทำงานทั้งวันเลยครับทำงานทั้งวันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ <laughs> ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับผม โอเคครับเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะเดินหน้าไปอู้เต็มเรียบร้อยเอ้ยมันเดี๋ยวภารกิจมันยังไม่เสร็จ เอามันเสร็จก่อนนั่นแหละ โอเคผมตรงนี้เราก็จะถอยมาใหม่นะผมเบรกเอียกโอเค ก็เปิดไปผม เดินหน้าหน่อยโอเคเบรกแหละ ได้ไหม นั่นแหละครับผม เอาไม่ได้อีกอะไรวะต้องเดินหน้าไปอีก โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้ไม่ได้อีกต้องเดินหน้าไปอีก โอเคเรียบร้อยมันต้องอยู่ก้นๆนะครับมันต้องอยู่ก้นๆ เอ็กซเรย์ดูได้ผมเอ็กซเรย์ดูได้นะ ครับว่ามันถึงไหนแล้วนะครับผมก็เติมไปเรื่อยๆครับผมเติมไปเรื่อยๆนะครับ หยอดลงไปเลยหยอดลงไปเลยหาไม้กระทุ้งมันด้วยนะเพื่อที่จะได้ให้มันแน่นๆเนาะ นะครับผมปื้อถอยหน่อยละกันโอเค เต็มเถอะพี่โอ้โหนานจัง เต็มสักทีเถอะ โอเคผมเดินหน้าไปวู นวุ่นวุ่น เอียกโอ้โหถอย นี่ครับผมนี่ครับเบรก มันแรงจังรถแรงก็แบบนี้แหละเนาะ รถมันแรงครับผมรถมันแรงนะ แรงจริงครับผม ว้าววุนถอยหน่อยถอยหน่อยโอเค เอาไม่ได้อีกเหรอ มันต้องให้ปูนมันให้ปูนมันเทที่ก้นมาก่อนนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้มันจะกินตังค์อีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อนนะครับโอ้เคตั้งพื้นเราก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าภารกิจนี้จบจะ ซื้อเคนตั้งพื้นได้หรือเปล่านะ มันเลเวลมันจะอัพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆก่อนนะผมไปเรื่อยๆก่อน เทไปเรื่อยๆครับผมถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยนะผม <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงครับผมหมดปัญญาแล้วผมก็อัดไปเรื่อยๆนี่แหละมันมีมันอยากมีมันก็มีมันไม่อยากมีมันก็ไม่มีให้ผม นะครับ ก็เสียงดีดีนะอัดในโฟนภาพก็สวยด้วยนะภาพสดชื่นดีนะครับในโฟนนะ ส่วนใน Android แม่งภาพก็จืดเสียงก็ไม่ดีโอ้โห ผมคิดถูกมากเลยที่ซื้อ iPhone เนี่ยแต่ว่าน่าจะซื้อตัวพัด อย่างว่าซื้อตัวพัดมันไอ้เนี่ย มันงบประมาณไม่ถึงนะครับ <laughs> ซื้อตัวธรรมดาไปก่อนนะครับ โอเคงานใกล้เสร็จแล้วผมเสร็จสักทีเถอะพี่โอ้ย เหนื่อยแล้วครับเอา งานหาย เสร็จสักทีเถอะพี่ นั่นแหละโอเคครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมงานต่อไปก็จะเป็นงานอะไรวะ ยกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละอ๋อน่าจะเอาของมาที่หน้างานนะผมโอเค นะครับผมน่าจะเอาของมาที่หน้างานแล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวเราเอารถปูน ขึ้นไปด้านบนก่อนนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของนะครับก็กี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาทีโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของแป๊บหนึ่งครับผมก็ เราไม่มีแมคโครอ่ะเราจะเอาอะไรยกล่ะ เราจะเอาอะไรยก เอาเครนเหรอเรื่องไง ไปหน้างานก่อนนะผมไปซื้อของก่อน รู้สึกว่าต้องไปเปลี่ยนหัวเลยนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนหัวก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนหางด้วยดีกว่านะครับ ผมเปลี่ยนหางด้วยดีกว่า <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนแค่หัวเปลี่ยนหางด้วย ทำไมมันไม่หันหน้าไปฝั่งนู้นวะ โอ้ยหนอผมทางนี้มันไปไม่ได้แต่ว่ามันก็หันหน้ามาฝั่งนี้ผมก็งึดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหางด้วยดีกว่านะครับผม เปลี่ยนทั้งหัวเปลี่ยนทั้งหางนี่แหละเอ้ยหัว เปลี่ยนทั้งหัวเปลี่ยนทั้งหางเลยครับ เอาหางตัวนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอ๊ะ แต่ว่าผมไปเอารถคันใหม่มาเลยดีกว่าวะ เอารถที่เป็นหัวเครนเลยครับผม เอ้ยรถที่เป็นหัวเครนเรายังไม่ได้ซื้อนี่หว่า เดี๋ยวผมซื้อก่อนครับผมซื้อแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอา นี่รถที่เป็นหัวเครนครับผม ก็ส่งมาหน้างานเลยแล้วกันนะครับก็ผมจะขับไปเลยนะ นี่รถที่เป็นหัวที่เป็นเครนนะหัวที่เป็นเครนนะเอาแล้วมันวาร์ปไปไหนอ่ะโอ้โหแล้วมึงมันเกิดบ้าบออะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> โอ้ยตายละตายละเดี๋ยวผมไปเอาพ่วงที่บ้านนะผมไปเอาพ่วงที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยววาร์ปไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าบ้านมันไม่เสียตังค์นะครับ โอเคแล้วก็เอาพ่วงออกมาผมเอาพ่วงออกมานะครับแล้วก็ไปซื้อของ เอาแล้วมันมาจอดทำไมแบบนี้อ่ะ แปลกเหมือนกันนะแปลกๆมีเรื่องอะไรแปลกๆเยอะเลย <laughs> พ่วงอยู่ตรงไหนพ่วงตรงนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราพ่วงไปเลยแล้วกันนะผม ก็ มันจะมีแบบว่าของที่มันสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆเยอะแยะมากมายครับผมเราต้องมีเครนติดตัวไว้นะครับ มีพ่วงด้วยนะครับผม บู โอ้คันนี้เพิ่งดาวมาสดๆร้อนๆใหม่เอี่ยมเลยครับผม ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ โอเคไปครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อของอะไรผมที่ร้านขายพัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงหน้างานด้วยกันนะครับ โอเคสวัสดีครับซื้อของหน่อยครับซื้อของหน่อยโอเคผมแล้วก็ซื้อมาอันนี้หนึ่งอัน ก็วางขึ้นรถครับผมอันนี้หนึ่งอันก็เครื่องปั่นไฟห้องน้ำปกติครับผมแล้วก็ลอกสายไฟนะ ครับผมโอเคผมไปเรียบร้อยผม นะครับ ไป ไปหน้างานเลยนะไปเราจะขี่ไปให้ดูเลยนะ จะไม่วาร์ปนะผมจะไม่วาร์ปนะมาเลยคือควันระบ้าบออะไรวะเนี่ยฮะ ไปเลยแม่สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับไปไหนกันครับ สุดยอดมากเลยนะครับเจ๊แกเนี่ย โอ้ยเราต้องไปเลี้ยวเลนนู้นนะเราต้องไปเลี้ยวเลนนู้นนะอย่าลืมนะ อย่ามาเลี้ยวเลนนี้นะอย่ามาเลี้ยวเลนนี้นะ ชนนี่หัวทิ่มเลยนะครับ ครับผมโอเคผมไปเรื่อยๆครับผม แมวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ สบายชิวๆนะครับผม โอ้โหทำไมวิ่งช้าจังเนี่ยพี่วิ่งเร็วๆหน่อยดิพี่โอ้ย ทำไมพี่เกียร์วิ่งช้าขนาดนี้นี่โอ้ยตายแล้ววิ่งเร็วๆหน่อย เราจะไปฝั่งนี้เลยแล้วกันนะปื๊ดเฮ้ยเร็วเกินเร็วเกิน โดดเลยนะโดดเป็นกบเลยครับโดดเป็นกบเลย แม่นะครับ เราจะลงไปเลยแล้วกันนะครับลงไปแล้วกัน เราจะถอยไปดีไหมอีเบรกโอ้เบรกไม่ทันว่ะตรงไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันน่าจะกลับรถได้อยู่หรอก หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าวะ เย้ยน่าจะกลับได้ผมสักอย่างนะผมสักอย่างนะครับไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ครับผม แวบ นี่ครับผมไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ครับกลับรถได้แล้วโอเค เดี๋ยวเราก็ถอยไปครับผมมาปืน นะครับผมโอเคเรียบร้อยครับผมนะครับก็ มาถึงเรียบร้อยแล้วก็ยืดออกแล้วก็เอาวางใส่นะครับ มันจะถึงหรือเปล่าเนี่ยฮะเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย11 นาทีแล้วโอ้โห นะผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็มายกลงกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ